เอาละครับ แต่อันนั้นก็ยังไม่เท่าหัวจิตหัวใจกับผู้ชมผู้เชียร์ที่อยู่ทางนี้และก็ชมอยู่ทางบ้าน
เสื้อสีแดงๆอยู่ร่องน้ำแดงเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของเทพบุตรหอคำมาตั้งแต่ไหนแต่ไร วันนี้ได้นามสกุลว่าแสงโทนครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันในสองประเทศไทยลาวร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ถึงชิงที่สามก็ขอแรงใจแรงเชียร์
ออกมาแล้
เมื่อออกมาแล้วอย่างที่เหรียญให้ทราบครับเข้าสี่ลำก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นบารมีเพราะหนึ่งปีจะผ่านมาทีหนึ่งนี่เป็นการแข่งขันในการชิงที่สามชิงถ้วยเกียรติยศเอาลุยชิงที่สามไหนน้ำเรือดีในประเภทไม่เกินสามสิบฝีพายนั้นเทศบาลตำบลหอคำประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาลุยเที่ยวเดียวจบเที่ยวเดียวจบใครจะคว้าชัยเที่ยวที่สามใครจะคว้าชัยระดับอันดับสามและอันดับสี่เทพบุตรหอคำแสงโทนเทพบุตรแสงคำขอโทษเทพบุตรหอคำแสงโทนล่องน้ำแดงขยี้ขึ้นมาขยี้ขึ้นมาไล่บี้ขึ้นมาเอาลุยสลามไซสลามไซสลามไซดึงสโตกยกหนีสลามไซดึงสโตกยกหนีเทพบุตรหอคำไล่บี้เคาะบี้ขึ้นมาแล้วเว้ย
ว เอาละเว้ยผัดกันลุกผัดกันรับเองมั่งข้ามั่งคนละบังสองบังใจอะไรก็เกิดขึ้นได้เอาละเว้ยให้กำลังแรงใจกับผู้ชมผู้เชียร์ในสนามแต่มองขณะนี้มองตามสายตาเหมือนว่าสลามไซในร่องน้ำเหมือนจะคุมจังหวะคุมเชิงได้ก่อนแต่ว่ามาให้กำลังแรงใจเทพบุตรหอคำจะทำอะไรได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ไอ้เทพเอ๋ยเทพบุตรหอคำเทพเอ๋ยเทพบุตรหอคำได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ไว้สลามชัยไว้ไล่บทไล่บี้ไล่บทไล่บี้เริ่มหนีห่างออกไปเริ่มหนีห่างออกไปไล่บทไล่บี้เทพบุตรหอคำเอ๋ยสับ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 เริ่มเราไว้เริ่มบทเริ่มบี้ไล่ขยี้หายใจลดต้นคอ
เอาละเว้ยอันดับสามเป็นหมายเลขที่เขาต้องการเพราะว่าถ้วยรางวัลเงินรางวัลไม่เหมือนกันอันดับสี่เพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อนจะยัดเยียดจะเยียดกว่าปาชัยให้แต่จะยอมหรือเปล่าให้กำลังแรงใจเทพบุตรหอคำไอ้คู่นี้จะดูตามสายตาเขาบอกว่าถ้าฟ้าไม่ผ่าไอ้เคไม่ขวางของคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าสลามไซหนีแล้ว
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปเพราะเทพบุตรหอคำแสงโทนไม่ยอมไว้เทพบุตรหอคำแสงโทนไม่ยอมเริ่มขอเริ่มเบียดเริ่มขอเรียบเบียดจะหมดไม่หมดไม่สนใจแล้วเทพบุตรไล่เบียดมาเทพบุตรเทพบุตรไล่เบียดขึ้นมาไม่สนใจพระบุตรจะแซงเทพบุตรจะแซงพระบุตรจะแซงพระบุตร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 
จะแซง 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 จะแซงจะแซงจะแซง
พระบุตรพระบุตร
เข้า
เส้น
ใจ
ใช่
ขอเสียงปรบมือ ก็เป็นภาพติดตาไปหนึ่งปีอีกหนึ่งครั้งสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็ เป็นอันว่าคู่หยุดโลกนะชิงอันดับสามกรรมการผู้ทรงเกียรติมองซ้ายมองขวาครับ ชักธงไปในร่องน้ำน้ำเงินในนามว่าเรือสลามไซเป็นฝ่ายชนะครับ
พี่น้อง
พี่น้อง